ข้อความดีๆที่คุณกำลังจะได้ฟังคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย Temperance พลังงานของคนราศีธนู 10 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุนนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับราศีเมถุนนะคะที่ขึ้นมา ราศีธนูอยู่ในธาตุไฟเนาะ เป็นคนที่รอคอยนะคะ รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่ยอมแพ้นะคะ รอคอยอย่างตั้งมั่น ในใจยังมีความรักนะคะ แม้ว่าจะนานขนาดไหนก็พร้อมที่จะเฝ้ารอเฝ้าคอย เฝ้ารอเฝ้าคอยอย่างมีความหวังด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วข้อความอะไรที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ข้อความอะไรที่คุณกำลังจะได้รับ ข้อความนั้นคือ The Moon นะคะ ความเป็นห่วงไหม ความชัดเจน ความเด็ดขาด ตรงไปตรงมา ความโหยหา ความคิดถึง ความจินตนาการ ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังไงอีก ข้อความอะไรที่คุณกำลังจะได้รับ ขอข้อความเพิ่มเติมอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะว่าเจ้าของข้อความเป็นใครนะคะ ขอข้อความเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ อยากติดต่อมา อยากแก้ไขปัญหา อยากเดินทางมาหา อยากมาพบเจอ ยังคงรอคอย ยังไม่ไปไหน ยังอยากขอโทษ ยังอยากขออภัยนะคะ ยังอยากเริ่มต้นใหม่ คุณมีคนในใจไหม คนที่คุณรอคอยเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณไหมนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือ เขายังเป็นห่วง เขายังคิดถึงเรื่องราวของคุณยังคงรบกวนหัวใจของเขาเสมอ หมายถึงว่าเขายังไม่ลืมคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณยังคงชัดเจนเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเหมือนกับดาบของเขาที่ตั้งตรงตรงนี้นะคะ ไม่เคยลังเลเลยในความรู้สึกที่มีต่อคุณยังคงคิดถึงโหยหาจินตนาการถึงนะคะ ตัดใจไม่ได้ ยังคงอยู่ที่เดิม ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังเก็บหัวใจให้คุณอยู่นะคะ ชีวิตทุกวันนี้ที่มีอยู่ก็แค่ทำงานอย่างเดียวนะคะ โฟกัสที่การทำงานอย่างเดียว แล้วก็หัวใจยังคงเก็บไว้ยังไม่มีใคร อยากเดินทางมาหามาพูดคุยแก้ไขปัญหา ยังคงรอคอยคุณเสมอ รอคอยให้คุณให้อภัยหรือว่าอยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ว่าเจ้าของข้อความตรงนี้นะคะ จะใช่คนที่อยู่ในใจของคุณไหม ขอพลังงานของเจ้าของข้อความหน่อย Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนที่รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล 3 ดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาที่เป็นเจ้าของข้อความตรงนี้นะคะ เป็นคนที่รู้ใจตัวเองว่าหัวใจอยู่ที่ไหน มีความชัดเจน มีความเด็ดขาดมากพอแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจ เป็นคนคนเดียวกับที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังมีน้ำตา แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาเอง ที่เขาก็รู้สึกไม่ต่างกันนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือว่าบททดสอบในชีวิต จะมีอะไรเข้ามาให้ได้ทดสอบได้พิสูจน์ หัวใจก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ คนที่อยู่ในใจคนที่เขาอยากมีชีวิตด้วยก็ยังคือคนคนเดิมนะคะ อยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ 10 ถ้วย สร้างครอบครัวไปด้วยกัน เป็นทั้งคนที่รัก เป็นทั้งคนที่คิดถึง เป็นทั้งคนที่อยากขอโทษ อยากขอโอกาส เป็นทั้งคนที่รอคอย แล้วก็เป็นคนที่ทำให้หัวใจเจ็บช้ำ พลังงานของเขาคือคนคนเดียวกันนะคะ แล้วก็ข้อความจากเขาก็คือยังคงรอคอยแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ พลังงานของตัวคุณเองก็เหมือนยังคงรอคอยเหมือนกัน แล้วก็ยังไม่ถอดใจจากเขา ยังคงรู้สึกรักเขาเหมือนกัน แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยังคงเป็นเขาคนเดิม ยังคงรอคอยอยู่เช่นเดิมนะคะ หากว่าคุณก็รอคอยเขา นี่ก็คือข้อความดีๆจากคนในใจของคุณที่เขาอยากให้คุณรับรู้ในตอนนี้นะคะ